ตัวนี้เสียงน้อยกว่า ตัวนั้นเสียงใหญ่
5ไข่นะครับ5ไข่ บ่มีลูกนะครับบ่มีลูกเลย5ไข่นี่ ผมก็พยายามดูอย่างละเอียดแล้วมันบ่มีอะไรแดงๆพอจีรัวก็เป็นลูกนะครับ ให้มาดูวิธีการกำจัดหนูแบบง่ายๆนะครับแบบผมกำจัดก็คือผมใช้กาวนะครับไปทาไว้ทางเดินหนูก็อาจจะบ่ได้ ทุกตัว 100% นะครับแต่ว่าก็ได้ในระดับหนึงนะครับในระดับที่ว่าหนูพวกที่ ก่อกวนช่วงแรกๆอะรับรองได้เลยครับโดนแน่นอนนะครับ ตัวที่3ครับเรียบร้อย เรียบร้อยดี เดี๋ยวมันต้องมีมาอีกคอยดูนะครับมันต้องมีมาอีกแน่นอน พวกนี้ เห็นบ่แป๊บเดียวมันมาลอยกินอาหารแล้วนี่ สวัสดีครับพบกับผมนะครับต้นบ้านนอกอีหลีนะครับวันนี้นะครับก็ ที่มาดักหนูนะครับเพราะว่าหนูมันกวนนกนะครับกวนหลายโพด กวนจนว่า นกนะครับทิ้งรังทิ้งไข่แม้กระทั่งกัดลูกนกตายนะครับ วันนี้ผมก็เลยไปซื้อกาวนะครับซื้อกาวมากาวดักหนูผมมาทาไม้ไว้นะครับทาไม้ไว้วังกี้นี่ครับเพิ่งทาเมื่อกี้เพราะว่าช่วงหัวค่ำผมให้อาหารนกเสร็จทำความสะอาดกรงทำความสะอาดน้ำเรียบร้อย ขี้หนูเต็มครับอาหารที่ให้นกนะครับพวกเม็ดหญ้าเม็ดไรเนี่ย มันกัดกินข้างในหมดเลยกัดกินข้างในหมดแล้วก็ เหลือแต่เปลือกครับเปลือกมันโอ้เซ็งเลย แต่ว่าก็ยังดีว่าผมให้หัวอาหารไก่ไปหลายนกมันก็ยังได้กินแต่ที่นี่ผมก็ทุกวันทุกอาทิตย์ผมก็จะมาเปลี่ยนออกเทออกทิ้งหมดเลยนะครับใส่ใหม่ มาวันนี้นะครับมันกินจนลีบหมดเลย ผมก็เททิ้งหมดแล้วแหละเดี๋ยวไปดู นะครับว่าวิธีการ ดักของผมนะครับดักแบบง่ายๆนะครับ แล้วก็จะเอาไข่นกมาส่องเช็คนะครับว่ามีเชื้อบ่มีเชื้อเพราะว่าตอนนี้มีรังนกอยู่3รังนะครับที่ฟักอยู่ หนูกวนนะครับหนูกวนทำให้แม่นกทิ้งรังนะครับแต่ว่าก็ยังโชคดีว่ามีแม่นกแขกอยู่รังหนึ่งนะครับให้มันฟักไข่นะครับ เดี๋ยวไปดู บริเวณที่ผมวาง กับดักดูครับว่ามันจะ ป้องกันหนูได้บ่เพราะว่าผมเพิ่งทาเมื่อกี้เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับอันนี้ผมก็จะให้มาดูนะครับผมก็จะทาไว้นะครับ ทาไว้ตามขอบไม้นะครับขอบไม้ ผมมีทาไว้ตามนี่แหละตามขอบไม้นะครับ ขอบไม้ที่หนูมันไต่มากินได้นะครับ รังนี้นะครับรังนี้ก็2ไข่ผมเอาออกแล้วเพราะว่า หนูเขามาตื่นมันตื่นหนูหวังหัวค่ำผมมาดู หนูกินอาหารมันอยู่นะครับ ผมเอาออกไข่ออกมาแล้วเดี๋ยวผมจะส่องให้ดูว่ามีเชื้อบ่นะครับนี่รังนี้ไอ้กรงนี่ผมก็ทาไว้แล้วนะครับ กรงนี่ทาไว้เรียบร้อยแล้ว นี่2ตัว กรงนี่ก็ทาแล้วนะครับทาแล้ว คู่นี้นะครับมาใหม่นะครับคู่นี้มาใหม่นะครับตัวผู้เป็น นกต่อดินนะครับนกต่อดิน เอามาผสมกับนก75นะครับ75 75ตัวนี้มันขาวเฉยนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นนกเขาใหญ่เหมือนกันนะครับ นกเขาใหญ่เลือด75ขันดีนะครับขันดีขันดีเป็นตัวเมียไข่แล้วชุดหนึ่ง นี่ผมทำรังให้ใหม่นะครับ นี่อาหารผมให้กินแต่พวกไอ้ปลายเข่านะครับปลายเข่าผสมไอ้เม็ดยาแล้วก็หัวอาหารไก่หน่อยนะครับ ไม่ค่อยได้กินข้าวเปลือกเท่าไหร่นะครับพวกนี้ให้กินทั้งหัวอาหารนี่ครับ นี่ให้แม่นี่ฟักไข่แทนนะครับ มีไข่เดียวที่มีเชื้อนะครับ ไข่เดียวที่มีเชื้อ อีก5ไข่เดี๋ยวผมจะส่องให้ดู ผมว่ามันไม่มีเชื้อ กรงนี่นะครับกรงนี่เป็น พ่อแขกไอพ่อลูก50นะครับใหญ่ตัวนี้ใหญ่ใหญ่ที่สุดเลยตัวนี้ สามารถนะครับ นกป่า ร่างนี่ผมเอาไข่ออกไปแล้วนะครับไข่ออกไปแล้วเพราะว่าหนูกวนคือกัน นี่ ผมท่าไว้นะครับท่าไว้เดี๋ยวส่องให้ดู นี่นะครับท่าไว้ นี่ ผมท่าไว้ตามใหม่หมดเลยพึ่งท่านะครับ เดี๋ยวเช้ามาดูผลงานเลยครับเช้าดูผลงาน ท่าไว้เลยนี่นะครับ เป็นตัวไล่เลยนะครับ พวกหนูนี่ กินอาหารนก แหมขนาดผมยืนอยู่ใดเลยว่ะสองตัว นี่ครับผมจะให้ดู นี่ ดูมันกินว่ะ อาหารที่ผมให้นกอ่ะ ผมเททิ้งหมดเลยวันนี้ดูครับนี่มันกินหมดเลย นี่ กินหมดเลยอาหารที่ ให้นกนะครับ แต่ว่ากับบ่ไหวที่จีพ่นที่จีโดนมันกินนะครับ ผมก็เลยต้อง วันนี้ก็เลยต้องหาวิธีนะครับ เพราะว่ามันบ่ได้เลยลูกนกโดนกินหมดเลย โดนกัดนะครับบ่แม่นโดนกินโดนกัดตายหมดเลย นี่ครับ นี่พ่อแม่นกผม มันก็กลัวกลัวหนู จากก็ฟักไข่ดีๆก็วิ่งหนีหมดเลย หนูมากวน เรียบร้อยแล้วสองตัวนะครับ แป๊บเดียวเห็นผลอย่างไว นี่ดูมันจะไปทางไหนอีก หลายพอด้วย แต่ว่าได้แล้วสองตัวนะครับ ไข่นะครับ ไข่หกไข่ ผมมาก่อนวันนี้ มีเชื้อไข่เดียวนี่ เอาให้นกแขกฟักแล้ว นกแขกดูแลให้นะครับ นกแขกดูแลให้เรียบร้อย ผมตอนค่ำนะครับ เวลามาบ้านผมก็จะมาตรวจตานกอย่างนี้แหละครับ ตรวจตาดู ดูแต่ละกรงนะครับ หลายจริงๆฮะหนูพวกนี้ ก็จะตรวจตาดูแต่ละกรงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไก่นะครับ ไก่ดำพรุ่งนี้ส่งให้เขานะครับพรุ่งนี้ ไก่แจ้ดำนะครับ เดี๋ยวไปดูไข่นกนะครับ ไข่นกที่ ผมว่ามันไม่มีเชื้อผมมานะครับได้ให้ดู นี่นะครับ นี่เป็นไข่นกเขาใหญ่ สามลังนะครับสามลัง สามลังมีอยู่หกไข่ แต่ว่ามีเชื้ออยู่แค่ มีเชื้ออยู่แค่ไข่เดียวนะครับไข่เดียวฝากนกแขกฟักอยู่ นี่ครับดูง่ายๆกันได้เลยนี่ ใสๆอย่างนี้ครับ นี่ใสๆนี่บ่มีลูกแน่นอนนะครับ แต่ว่าอันนี้มันไข่ใหม่นะครับไข่ใหม่ ไข่ใหม่แต่ว่าบ่มีลูกดอก เพราะว่าแม่มันทิ้งไปก่อนแล้วนี่ บ่มีลูกหนึ่งฟองนะครับบ่มีลูก สองครับนี่ถ้าบ่มีลูกมันจะใสอย่างนี้แหละบ่มีเลือดเลยครับสอง สามนะครับสาม สี่ ห้าไข่นะครับห้าไข่ บ่มีลูกนะครับบ่มีลูกเลยห้าไข่นี่ ผมก็พยายามดูอย่างละเอียดแล้วมันบ่มีอะไรแดงๆพอจีรัวก็เป็นลูกนะครับ หนูมันกวนครับหนูมันกวนแล้วแม่มันก็ทิ้ง แต่ว่ามีไข่เดียวนะครับที่ฟักอยู่นั้นมีลูกแน่นอนไข่นั้นให้นกแขกฟักอยู่นะครับ พวกนี้นกเขาใหญ่มันโดนกวนแล้วมันก็ทิ้งเลยนะครับนี่ที่ไหนมีแต่ไข่สวยๆไข่มีแต่ไข่งามๆ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ให้มาดูวิธีการกำจัดหนูแบบง่ายๆนะครับแบบผมกำจัดก็คือผมใช้กาวนะครับไปทาไว้ทางเดินหนูก็อาจจะไม่ได้ ทุกตัว 100% นะครับแต่ว่าก็ได้ในระดับหนึงนะครับในระดับที่ว่าหนูพวกที่ ก่อกวนช่วงแรกๆรับรองได้เลยครับโดนแน่นอนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกด like กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับต้นบ้านนอกอีหลีวันนี้ก็พาวิธีมาดูการดักหนูนะครับ สำหรับวันนี้นะครับต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ